ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาได้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ขนาด แปดจุดแปด เมกนิจูด บริเวณนอกชายฝั่งคาบสมุทรคัมชัตกา ประเทศรัสเซีย ซึ่งอยู่ลึกประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จุดศูนย์กลางห่างจากเมืองเปโตรปาบลอสคัมชัสกี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตร เกิดจากรอยต่อแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกและแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือ ชนกันในรอยแยกคุริลคัมชัตกา ส่งผลให้เกิดคลื่นสึนามิสูง สามถึงสี่ เมตร พัดถล่มชายฝั่งรัสเซีย ซึ่งเมืองตามริมชายฝั่งได้รับความเสียหาย และทางการได้มีคำสั่งอพยพในด้านของญี่ปุ่นได้มีการประกาศเตือนภัยสึนามิทุกจังหวัดตลอดแนวชายฝั่งแปซิฟิก ซึ่งต้องอพยพผู้คนกว่า สอง ล้านคน พบคลื่นสึนามิสูง หนึ่งจุดสาม เมตร ด้านสหรัฐเปรู หมู่เกาะต่างๆทั่วแปซิฟิกได้ประกาศเตือนภัยสึนามิ เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บหลายราย แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวนมาก หลังจากเกิดแผ่นดินไหวก็มีอาฟเตอร์ช็อคตามมากว่า สามสิบ ครั้ง เหตุการณ์นี้ถือเป็นหนึ่งในแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดและรุนแรงอันดับต้นๆของโลก